เล่าเรื่อง Robux หรือสกุลเงินในแพลตฟอร์ม Roblox ที่ผู้เล่นเอาไว้ใช้ในการซื้อของต่างๆ เมื่อใช้ Robux ผู้เล่นจะสามารถซื้อไอเทมในเกม และซื้อบริการพรีเมียมได้วิธีหลักในการหา Robux คือการไปที่เว็บไซต์ Roblox ผู้ค้าปลีกที่ผ่านการรับรองบางคนก็มี Robux ขายเพื่อแลกเป็นเงินจริงๆ เช่นกัน สิ่งที่ควรทราบคืออัตราการแลกเปลี่ยนของ Robux จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยตามสกุลเงินแต่ละประเทศในบทความนี้ เราจะมาดูกันว่าแต่ละประเทศมีอัตราแลกเปลี่ยน Robux เท่าไหร่กันบ้าง ที่สร้างบัญชี DEVEX หากต้องแปลงสกุลเงินดิจิตัลเป็นเงินจริง คุณควรสามารถสมัครบัญชี Developer Exchange ก่อนที่ DEVEX หรือชื่อย่อของมัน คือแพลตฟอร์มที่เปิดให้โอกาสให้ content creator สามารถแปลง Robux เป็นเงินดิจิทัลในการอัตราแลกเปลี่ยนที่กำหนดได้ในตอนนี้ 100,000 Robux มีค่าเท่ากับ 350 USD แต่ Roblox มีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อให้สามารถแลกเงินได้แก่ มีอายุ 30 ปีขึ้นไป มียอดคงเหลือในบัญชีอย่างน้อย 30,000 Robux รักษาสถานะการยืนยันที่อยู่ในอีเมลบัญชี Roblox มีบัญชี portal DEVEX ที่อยู่ที่ถูกต้อง มีแพลตฟอร์ม W-9 จากกรมสรรพากรสหรัฐอเมริกา หรือ W-8 ในรูปแบบไฟล์ใน Roblox โดยปฏิบัติตามกฎหมายภาษีจำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดในการให้บริการอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้พัฒนา ปฏิบัติตามข้อกำหนดในการใช้ Roblox รวมถึงข้อกำหนด DEVEX และมาตรฐานชุมชน Roblox อย่างเคร่งครัดโดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ตัวอย่าง สิ่งที่ทำให้ตัดสิทธิ์จาก DEVEX ได้แก่การหลอกลวงฟิสิกส์ โฆษณาชวนเชื่อ ความพยายามในการแลก Robux เป็นเงินจริง ผ่านช่องทางที่อยู่นอกเหนือจากช่องทาง DEVEX ที่ผ่านการรับรองและการมีส่วนร่วมในสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดจริยธรรม การสมัครสมาชิก Roblox Premium มีอยู่ 3 ระดับด้วยกัน แต่โดยแต่ละชั้นจะมีราคาสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้พรีเมียม 450 ราคาเท่ากับ 4.90 4.99 ต่อเดือน และคุณจะได้รับ 450 Robux ต่อเดือน 1,000 หรือราคา 9.99 99 99 บาท ต่อเดือน และคุณจะได้รับ1,000 บาท1,000 Robux ต่อเดือน 200 หรือ 2,000 2,200 ราคา 19.99 ต่อเดือน และคุณจะได้รับ 2,200 Robux ต่อเดือน นอกจากนี้ก็ยังมีการแจก Robux ทุกเดือนสั่งการสมัครสมาชิก Roblox Premium และยังมีส่วนลดพิเศษและไอเทมแจกฟรีรวมถึง Robux เพิ่ม 10% เมื่อคุณซื้อสกุลเงินนี้โดยใช้เงินจริงๆ และคุณจะสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมได้ และคุณสามารถยืนยันที่อยู่ที่อีเมล ได้จากการไปที่เมนู Setting บนเว็บไซต์ Roblox แล้วขอแนะนำให้คุณยืนยันตัวตน แม้จะไม่ได้ถอด Robux มาเป็นเงินจริงก็ตาม การยืนยันอีเมลเป็นวิธีการป้องกันความปลอดภัยให้กับบัญชีของคุณทำให้คุณสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ในกรณีเข้าสู่ระบบ ไม่ได้ วิธีเติมเกมเพื่อเข้าสิทธิประโยชน์ต่างๆ เกมส่วนใหญ่บน Roblox สามารถเข้าเล่นได้ฟรีโดยไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเลย แต่หากคุณต้องการหารายได้ ก็สามารถตั้งราคาสำหรับการเข้าเล่นเกมของคุณได้ โดยสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 25 ถึง 1,000 Robux
ขับรถ
แต่ผู้เล่นไม่ได้ใช้สิทธิในการเป็นเจ้าของเกมที่คุณสร้างขึ้นมาแต่อย่างใด เป็นการจ่ายเพื่อสิทธิ์ในการเข้าเล่น มากกว่า เมื่อตัดสินใจที่จะเก็บเงินค่าเข้าเล่นเกมคุณควรคำนึงถึงการสร้างวิดีโอและภาพโปรโมทเกม ร่วมด้วยคอนเทนต์เหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้ผู้เล่นเข้าใจและวิธีการเล่น มากยิ่งขึ้นจำไว้นะถ้าคนเล่นไม่เห็นภาพว่าเกมคุณจะสนุกยังไง พวกเขาอาจจะไม่อยากซื้อสิทธิ์ในการเล่นเกมก็ได้ สร้าง game pass คือบัตรในการเข้าถึงคุณสมบัติพิเศษภายในเกมที่ดีกว่าคุณสมบัติ ปกติทั่วไป โดยอาจจะมีตั้งแต่ชุดพิเศษทำให้ได้รับโบนัสพิเศษ เช่นค่าประสบการณ์ เพิ่ม2เท่า เพิ่มทองคำที่ได้รับ หรือเพิ่มช่องเก็บไอเทมหรือสัตว์เลี้ยง โดยสิทธิประโยชน์ของบัตรผ่านจะขึ้นอยู่กับสไตล์และการออกแบบของคุณเอง
ล้าน
อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการ พิจารณา ให้ดีเวลาออกบัตรผ่าน เก่ง ไม่เอาบัตรผ่านเพราะคุณสร้าง
ผมคนเดียวที่สุดในโลกเลย
สมดุลเพื่อให้คน
แล้วผมก็แข็งแกร่งด้วย
ถือบัตรเก่งเกินไป
แข็งแกร่งที่มากมากมาก
จนดูไม่แฟร์หากคุณมอบ
มากเลยเลยเลย
พลังที่มากเกินไปเลยทำให้เกมไม่สมดุลมอบความเปรียบ
ทุกอย่าง ทุกอย่างหนัก ทั่วกัน
ได้ที่โหดเกินไปสำหรับ
แล้วก็ยังชนะทุกอย่างเลย
คนที่ซื้อบัตรผ่าน
แล้วก็ผ่านด้วย
เกมของคุณอาจจะเกมแบบเติมเงินแล้วเก่งเลยด้วยเหตุนี้
ผ่านทุกอย่าง จะไม่สนใจ แล้วก็ไม่สนใจใครเลยโอ้ย
คุณจึง
ยังแรง
ต้อง
ทุกอย่างเลย
ปรับ สมดุลให้ดีเพื่อไม่ให้คุณภาพของเกมแย่ลง
และอย่าง แรงมาก เลย
รับเครื่องแต่งกายแฟชั่นนะ
แล้วก็แรงที่สุดในโลก
เราจะไม่ขอเราแล้วนะเดี๋ยวขอไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้ว